สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมาหรือว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็เลยขอโอกาสในการอธิบายนะครับว่าสถานที่นี้เนี่ยเป็นที่เดิมของคุณแม่สมทรงพุกเจริญคุณแม่ผมเองนะครับ ท่านได้ เสียไปเมื่อ 12 ปีที่แล้ว ก่อนเสียผมก็เลยได้ขอที่นี้ ตอนนั้นมีประมาณ 25 ไร่นะครับ เพื่อจะมาทำเป็นที่เจริญกุศลนะครับ เป็นที่ดูแลพระสงฆ์ ในจุดเริ่มต้นนะครับ กว่าที่จะมาถึงตรงนี้ครับ ก็เป็นเวลาที่ก่อสร้างรวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 8 ปีครับ ส่วนพระเจดีย์หลังนี้เนี่ยได้ก่อสร้างมาประมาณ 1 ปีครับ ก็ต้องวัดใจกันเองว่าเราเนี่ยมีพลังศรัทธาในพุทธศาสนาแค่ไหนนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมดที่ 8 ปีเนี่ยผมได้เดินดูสถานที่นี้นะครับทุกวันแล้วก็จะรู้ว่าทิศทางลมเป็นยังไง จนกว่าจะได้เริ่มก่อสร้างจนไปถึงปัจจุบันนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธาที่มาร่วมกันในวันนี้ ถือว่าผูกใจไว้กับภาวนารามธรรมสมทบลพบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับว่า ถ้าท่านใดที่มีเวลานะครับ ก็มาเยี่ยมชมนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเป็นการกฐินสามัคคีที่ทุกคนเนี่ยมาร่วมใจกัน ก็อยากให้ความสามัคคีนี้บังเกิดให้กับพวกเราทุกคน และประชุมลงสู่ใจของทุกท่าน เป็นความสามัคคีที่เราจะเป็นปึกแผ่น แล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้
เหมือนวันนี้เราท่านทั้งหลาย มีหลวงพ่อท่านเจ้าคณะจังหวัด พระธรรมวชิรสุนทรเป็นประธานเนี่ย ก็มีหมู่คณะสงฆ์ที่เป็นโลกคณะที่อยู่ในจังหวัดลพบุรีนี่16 วัด เนี่ยมารับกฐิน แล้วก็ยังมีพระจากที่ต่างๆมาร่วมกิจกรรมกัน นี่เรามาทอดกฐินโยมรู้ไหมผ้ากฐินเนี่ย จากการที่เรามีองค์ความรู้เนี่ย ในทางด้านของพระวินัยดีญาติโยมก็ต้องไปเอามาอย่างประณีตวิจิตรบรรจง ทำให้ถูกต้องตามพระวินัย เมื่อทำให้ถูกต้องเบ็ดเสร็จปุ๊บเพราะกฐินเกี่ยวกับเรื่องผ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินใช่ไหม เงินเป็นผลพลอยได้ปัจจัยสี่เป็นผลพลอยได้แต่เรื่องผ้าเป็นจุดหมายหลัก นั้นเราจะผนึกพลังให้เป็นพลังสามัคคีให้ยิ่งใหญ่ประกาศให้โลกได้รู้ ว่าเรานี่แหละ มีจุดหมายมีหลักหนึ่งชาติสองศาสนาสามสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เราจะทำให้สามหลักสามเสาหลักของสังคมและประเทศเนี่ยให้แข็งแรงและมั่นคง กุศลทั้งหมดเนี่ยน้อมอุทิศถวายเลย ขอให้ท่านได้รับรู้ส่วนกุศลที่เราท่านทั้งหลายมีความเพียรพยายามตั้งมั่นในการที่จะกระทำกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็น้อมกุศลเหล่านี้ให้กับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นต้นเหล่านี้เลย ก็อาศัยจังหวะแบบนี้กลับกลายเป็นการหลอมรวมและผนึกสรรพกำลังกันขึ้นมา เชื่อว่าสังคมไทยเราก็จะรอด แล้วก็ปลอดภัยนะ
นมัสการพระสงฆ์ทุกรูปที่อนุเคราะห์ศูนย์ธรรมภาวนารามมาตลอด ทุกครั้งที่พวกโยมมีการจัดกิจกรรมในการเจริญกุศล พระสงฆ์ทุกรูปยินดีที่จะมาอนุเคราะห์พวกโยมอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ตั้งแต่ทั้งมาช่วยในการก่อนการคือก่อนจะถึงวันงานในการจัดกิจกรรม ในขณะที่วันงานและก็โยมก็เชื่อว่าในอนาคตการต่อไป พระสงฆ์ทุกรูปก็คงจะเมตตาภาวนารามธรรมสมทบลพบุรีนะเจ้าค่ะ ด้วยปณิธานของท่านพระอาจารย์ที่อยากจะจัดอยากจะช่วยเหลือพระสงฆ์ที่มีความลำบาก โยมได้ไปเรียนปรึกษาท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัด ท่านก็บอกกับพวกโยมว่า อยากจะ ช่วยเหลือให้เงินที่แม้จะไม่มากนัก 100,000 บาทเนี่ยต่อวัดเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนักนะเจ้าค่ะ แต่เงินในจำนวนนี้สำหรับวัดที่ท่านอยู่ไกลๆและลำบาก ท่าน ได้ประโยชน์มาก อยากจะกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้า แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ กัลยาณมิตรที่มีส่วนช่วยโยมในครั้งนี้ เพราะว่าจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ลำบากจริงๆ การจะหาเจ้าภาพกฐินไม่ง่ายๆเลย ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆที่เชื่อมั่นในภาวนารามธรรมสมทบลพบุรี เชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในปณิธานของท่านพระอาจารย์สมทบ และท่านเจ้าคณะจังหวัดนะคะ